วิธีแกะไส้ปลาทูอย่างง่ายๆเลย นี่แหกมา การทำปลาทูง่ายนิดเดียว ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอก อยากรู้อยากทำเป็น ให้ไปดูในคลิป คลิปของลุงมีหลายคลิป ดูจบทำเป็นได้เลย ไม่ต้องมาขอซื้อสูตรหรอก สูตรง่ายๆ กำไรดีๆกำไรเยอะๆ อยู่บ้านนอกไม่มีอะไรทำ ทำปลาทูนี่แหละ วันละกล่อง สองกล่องพอแล้ว กล่องหนึ่งก็กำไรเป็นหลายร้อยแหละ 400 ถึง 500อ่ะ ถ้าช่วงไหนปลาถูกๆ 400 กว่าบาท 450 ต่อกล่องได้แน่นอน กล่องหนึ่งก็ประมาณ 30 เข่ง ถ้าปลาไซส์ 68 เหมือนของลุงเนี่ย ปลาไซส์ 68 6 ตัวถึง 8 ตัวต่อกิโล เรียกว่าปลาไซส์ 68 อยากทำเป็นก็ไปดูที่คลิปได้เลย คลิปเต็ม คลิปสอน อันนี้วิธีแกะง่ายๆ งัดเข้าไป ปลาต้องแช่น้ำก่อนนะ เพราะปลาที่เรามาใหม่ๆนะมันเป็นปลาที่เป็นน้ำแข็งเลย ปลาก็ฟิตมา เป็นน้ำแข็ง ต้องแช่น้ำเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะอ่อนตัวมันอย่างเงี้ย ต้องแช่เป็นชั่วโมงเลยนี่ กว่าจะแกะได้ ปลาสดๆเลย เลือดแดงๆอยู่ ใครมีพี่มีน้อง มีญาติ ถ้ายังไม่มีงานทำก็ แชร์คลิปไปเลย ให้ญาติดูให้พี่น้องดู ต้นทุนไม่สูงหรอก มีต้นทุนสัก 5,000 นี่ ครบทุกอย่าง ซื้อหม้อซื้อกระทะซื้อหม้อซื้อเครื่องต้มซื้อ เข่ง ซื้อฟิล์มซื้อที่แพ็ค ซื้อปลาทู ปลาทู2 กล่องนี่ ทำครั้งแรกต้นทุนสัก 5,000 นี่จบ ไม่พอไม่หมดด้วย 5,000 ต้นทุน 5,000 5,000 หาอาทิตย์เดียวพอแล้วจบ เงิน 5,000 บาทเนี่ยหาอาทิตย์เดียว ถ้าขายวันละ2 กล่อง ขายวันละ2 กล่อง อาทิตย์เดียว หาคืนทุนได้ ปลาทูขายง่ายขายที่ไหนก็ได้ อยู่บ้านนอก ส่งตามร้านได้เลย ร้านค้า ทุกร้านเขาอยากขายปลาทูอยู่แล้ว เราให้ก็ส่งตามร้าน ลุงส่งตามร้าน ส่งตามร้านก็ไม่กำไรเท่าไหร่นะ เพราะต้องแบ่งกำไรเข้าไป แบ่งกำไรให้ร้านค้าไป แต่เดินขายเองนะกำไรเต็มๆ กำไรเยอะด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าอยากทำปลาทูขาย ให้ไปดูที่คลิปเต็ม ของช่องลุงณัชจัดให้ กดติดตามกดแชร์ กดคอมเมนต์ไว้เลยอยากรู้อะไรคอมเมนต์มา ใส่เข่งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการต้ม วิธีใส่เข่ง วิธีหักคอ ให้ไปดูในคลิปได้เลย คลิปเต็มสอนการทำปลาทู คลิปเต็มการสอน ทำปลาทู ไปดูได้เลยครับ อ้าว เสร็จแล้วครับ ปลาทู 60 เข่ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้มันปลาทูเย็นตัวลงก่อน แล้วค่อยแพ็ค แพ็คตอนนี้ไม่ได้ เพราะมันยังร้อนอยู่ <coughs> ปลาทูสวยๆ ไซส์ใหญ่ๆ อยากทำปลาทูเป็น ไปดูที่ช่องลุงณัชจัดให้ได้เลย เป็นคลิปเต็ม ต้องหาอะไรมาปิดด้วยเนอะ แมลงวันเยอะ หน้าฝนแมลงวันเยอะ